หลังจากที่ทางหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราครับคว้าสามแต้มสำคัญในโอลด์ทราฟฟอร์ดมาได้สำเร็จ ถึงตอนนี้ถ้ามองไปยังการทำอันดับติดหนึ่งในสี่นั้นน่าจะไม่ใช่เรื่องยากแล้วล่ะครับเพราะทางหงแดงของพวกเราครับตามหลังอันดับที่สี่อย่างเชลซีเพียงแค่สี่คะแนน และก็ตามหลังอันดับที่สามอย่างเลสเตอร์หกคะแนน อีกทั้งลิเวอร์พูลยังแข่งน้อยกว่าอีกสองทีมหนึ่งนัด และที่สำคัญครับทางเชลซีและก็เลสเตอร์เนี่ยต้องมาตัดกันเองอีกในเกมลีกแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทางลิเวอร์พูลนั้นต้องทำให้ได้ในตอนนี้นั่นก็คือลิเวอร์พูลครับจำเป็นต้องเก็บสามแต้มสำคัญในการไปเยือนเดอะฮอว์ธอร์นให้ได้ โดยในวันที่ สิบหก พฤษภาคมเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทยเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับมีคิวเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของทางหงแดงลิเวอร์พูลและเช่นเคยว่าก่อนที่เกมการแข่งขันประจำสัปดาห์นั้นจะเริ่มต้นขึ้นครับ Liverpool Today จะพาทุกคนนั้นไปวิเคราะห์เจาะลึกรวมถึงคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงและผลการแข่งขันว่าจะออกมาเป็นยังไงแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่สถิติการพบกันของทั้งสองทีมหรือ Head to Head กันก่อนเลยโดยห้าครั้งหลังสุดที่ทางเวสต์บรอมวิชพบกับลิเวอร์พูลครับพวกเขานั้นเจอกันในสองรายการนั่นก็คือพรีเมียร์ลีกแล้วก็ เอฟ เอ คัพซึ่งสองเกมแรกครับเจอกันในเกมลีกในปี สองพันสิบเจ็ด เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเปิดบ้านแพ้ต่อทางลิเวอร์พูลไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งต่อด้วยในวันที่ สิบสาม ธันวาคมปีเดียวกันครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนศูนย์ประตูต่อศูนย์ต่อมาทั้งคู่ก็ได้เจอกันในรายการ เอฟ เอ คัพในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมปี สองพันสิบแปดลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์แพ้ต่อทางเวสต์บรอมไปสองประตูต่อสามต่อด้วยเกมลีกในปี สองพันสิบแปด เวสต์บรอมเปิดบ้านเสมอกับทางลิเวอร์พูลสองประตูต่อสองส่วนนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับพวกเขาเพิ่งจะแข่งขันกันไปในช่วงปลายปีที่ผ่านมานี่เองลิเวอร์พูลครับเปิดแอนฟิลด์เสมอกับเวสต์บรอมหนึ่งประตูต่อหนึ่งและจาก Head to Head ที่ออกมาดูจะน่าเหลือเชื่อมากๆว่าห้าเกมที่ผ่านมาลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะเวสต์บรอมได้เพียงแค่เกมเดียวเสมอไปถึงสามและแพ้อีกหนึ่งเกมนั่นจึงทำให้เกมที่เดอะฮอว์ธอร์นที่กำลังจะมาถึงครับคงจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับลิเวอร์พูลของพวกเราอย่างแน่นอนเอาละครับต่อมาเราไปดูกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนกันต่อเลยในตอนนี้ครับการันตีแล้วว่าเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนั้นคือหนึ่งในสโมสรที่จะล่วงตกชั้นอย่างเป็นทางการไปสู่ อี เอฟ แอล Championship ในซีซั่นหน้าโดยความปราชัยจากอาร์เซนอลสามประตูต่อหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เอมิเรตส์สเตเดียมครับมันทำให้พวกเขาหมดลุ้นที่จะอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกและก็ต้องลงไปเริ่มต้นใหม่ใน อี เอฟ แอล Championship ต่อในซีซั่นหน้าส่วนในเรื่องความพร้อมก่อนเกมที่จะเจอกับลิเวอร์พูลครับแอสลีย์เมลานายจะมีรายชื่อกลับมาในเกมนี้หลังจากที่เขาครับพลาดการลงสนามในเกมที่เจอกับอาร์เซนอลเนื่องจากติดสัญญายืมตัวและไม่สามารถลงสนามพบกับต้นสังกัดที่แท้จริงได้ต่อด้วยในรายของโรเบิร์ต สน็อกคลาสและก็บราโนสลาฟ อีวานโนวิชทั้งคู่นั้นน่าจะพลาดการลงเล่นให้กับทางเดอะแบ็กกี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะเนื่องจากพวกเขาทั้งคู่นั้นได้รับอาการบาดเจ็บรวมถึงเป็นไปได้ที่พวกเขานั้นอาจจะปล่อยตัวนักเตะเหล่านี้ออกไปจากทีมหลังจากที่ซีซั่นนั้นจบลงส่วนผู้เล่นในตำแหน่งอื่นๆก็ดูจะพร้อมให้ทางแซมอาลาไดนั้นจัดลงสนามทั้งหมดครับและเป็นที่คาดกันว่าเวสต์บรอมวิชภายใต้การนำทัพของแซมอาลาไดน่าจะจัดทีมมาในระบบ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง นำโดยนายทวารชาวอังกฤษอย่างจอห์นสโตนส่วนแนวรับสามคนไล่จากขวาไปซ้ายครับมีทางด้านของคายบาร์คลีย์แซมมี่อาจายีแล้วก็ดาลาโอเช ขยับขึ้นมากองกลาง ห้า คนรวมถึงวิงแบ็กครับทางขวาเป็นดานิเอลฟอร์ลอง ส่วนในตำแหน่งแดนกลางครับคอนเนอร์คาลาเกอร์จะยืนประสานงานร่วมกับโอคายโยคุสลูและทางด้านของแอสลีย์เมลานายส่วนวิงแบ็กทางฝั่งซ้ายครับเลือกใช้ทางด้านของคอนเนอร์ทาวเซนหน้าต่ำใช้ทางด้านของมาเทอุสเปเรล่าปิดท้ายด้วยหน้าเป้าหนึ่งเดียวของพวกเขานั่นก็คือเอ็มบายดิอานเอาละครับตัดภาพมาทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรากันบ้างหลังจากที่เยอร์เก้นคล็อปครับพาทีมเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ สี่ ประตูต่อ สอง แน่นอนครับว่ามันเพิ่มความมั่นใจให้กับพวกเขาในการลุ้นที่ สี่ อย่างไรก็ตามความมั่นใจที่ได้มาครับมันดูจะสวนทางกับแรงที่พวกเขาได้ใช้ไปในเกมแดงเดือดแล้วคาดว่าในเกมนี้ทางด้านของซาดิโอมาเน่น่าจะมีรายชื่อกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งเพราะในเกมวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับเขาเป็นเพียงแค่ตัวสำรองและลงมาในครึ่งหลังและอีกคนที่มีโอกาสจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับก็คือทางด้านของเคอร์ติสโจนอีกทั้งในเกมที่เดอะฮอว์ธอร์นที่กำลังจะมาถึงครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ลิเวอร์พูลเลือกใช้ทางด้านของแนทฟิลิปจับคู่กับลิสวิลเลียมพอโอซานคาบักยังคงได้รับอาการบาดเจ็บอยู่ส่วนนักเตะที่คาดว่าจะลงสนามสำหรับลิเวอร์พูลในเกมนี้ครับเยอร์เก้นคล็อปน่าจะจัดทีมมาในระบบเก่งระบบเดิมนั่นก็คือ สี่ สาม สาม นำโดยนายด่านชาวบราซิลอย่างอลิสันเบรเกอร์แนวรับสี่คนไล่จากขวาไปซ้ายครับทางด้านขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนคู่เซนเตอร์เป็นนาธานเอลฟิลิปจับคู่กับทางด้านของลิสวิลเลียมส่วนแบ็กซ้ายครับยังคงเป็นแอนดี้โรเบอร์สันขยับขึ้นมาแผงมิดฟิลด์กองกลางสามคนมีทางด้านของเตียโกอาคันทาร่าฟาบินโยและก็จอร์จินิโอไวนาดุมและปิดท้ายด้วยสามแดนหน้าครับโมฮัมเหม็ดซาลาโรบาโตฟริมิโนและซาดิโอมาเน่เอาเลยครับและเราจะมาปิดท้ายคลิปนี้ด้วยการคาดการณ์ผลการแข่งขันว่าจะจบลงยังไงการต้องการสามแต้มสำหรับลิเวอร์พูลในเกมนี้ครับน่าจะทำให้พวกเขานั้นมีแรงฮึดและก็สู้อย่างเต็มที่แน่นอนส่วนทางเวสต์บรอมที่เพิ่งจะตกชั้นลงไปกำลังใจที่ผ่านมาอาจจะดูหดหายไปพอสมควรครับแต่นี่คือพรีเมียร์ลีกอะไรๆก็สามารถเกิดขึ้นได้และผลที่ทางฮูสกอร์ได้คาดการณ์ครับพวกเขาคาดว่าเวสต์บรอมวิชอัลเบียนน่าจะเปิดบ้านแพ้ต่อทางลิเวอร์พูลขาดลอยศูนย์ประตูต่อสามสำหรับวันนี้ครับ Liverpool Today ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Liverpool Today กันด้วยนะครับสวัสดีครับ